เมทาแลกซิลนะคะ ยาเชื้อรายาพื้นที่มีติดสวนกัน ตัวนี้ก็เด็ดค่ะลูกค้าเนื้อยาเขาดีด้วยนะคะนะ ตัวนี้เข้มข้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ออกฤทธิ์ไวกว่าเข้มข้นกว่า ดูดซึมดีกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เนื้อยาดีด้วยนะคะนะ ตัวนี้จะเก่งไปทางเรื่องรากเน่าโคนเน่านะคะส่วนทุเรียนเป็นกันเยอะเลยพวกไฟท็อปนะคะ ลูกค้านะที่เป็นแผลค่ะหรือว่าราน้ำค้างเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เด่นไปทางรากเน่าโคนเน่าค่ะซึมทั้งทางรากทางต้นแล้วก็ทางใบเลยนะคะนะอย่างแรกเลยลูกค้าใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ อัตราใช้ก็ สามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ หรือว่าใช้ทาแผลก็ได้เหมือนกันนะคะนะ อัตราใช้ก็ร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ หรือว่าใช้รากโคนก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยยาผงเนี่ยลูกค้าก็คลุกเมล็ดก่อนที่นำไปปลูกก็ได้เหมือนกันนะคะนะครอบคลุมเรื่องเชื้อราในดินเลยค่ะเมทาแลกซิลนะ ราคาเนี่ยก็น่ารักด้วยค่ะ มีสองขนาดนะคะ ลูกค้า ห้าร้อย กรัมกับ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ